ก็จะถึงตรงรถหลายชั้นมากสะอาดจริงเรื่องความสะอาดนี่ต้องยกให้เขาจริงส่วนกล้องถอยหลังก็ชัดเจนนี่แทบจะ Full เอช ดี เลยก็ว่าได้ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าน้อยมากนะที่จะเจอสภาพสวยๆอย่างนี้นะกับ Toyota Majesty ปี สองพันยี่สิบ ค่าตัวก็แสนจะเบาราคาหายไปครึ่งหนึ่งโอเคมาต่อครับผมนะอันนี้โฉมหน้าเขาก็ตามสไตล์ Majesty เลยกระจังหน้าหลายชั้นเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับผมนะแม็กเดิมๆโรงงานสวยๆเลยส่วนยางก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยครับผมนะใช้ยาวๆเลยของกู๊ดเยียร์ด้วยยางปียี่สิบสี่นะลูกค้าทำเป็นเล่นไฟเลี้ยวหูกระจกก็มีมาให้ครบนะครับมาต่อฝาท้ายดีกว่าข้างหลังนี่เซ็นเซอร์หลังสี่จุดกล้องหลังมีครบเลยนี่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะเปิดขึ้นมาปุ๊บนี่นี่พับเบาะเรียบร้อยละเหมือน Fortuner นึกออกใช่ไหมใครต้องการขนของเนาะอย่างที่บอกนะครับนี่พับเบาะขึ้นไปขนของได้เยอะนะแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการเดินทางไปทั้งครอบครัวนั่งกันได้ถึงสิบเอ็ดที่นั่งนะคุณต้องพาคุณลุงคุณยายคุณปู่คุณกงอะไรก็ตามแต่เอาเบาะลงมาไปกันได้ทั้งครอบครัวอย่างที่บอกรถที่นี่คัดสภาพทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน็อตไม่เคยขยับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมแล้วก็รวมไปถึงตะเข็บสวยๆครับลูกค้าและคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากพรมกระดุมและดูพื้นเดิมเขาก็จะถึงตรงรถหลายชั้นมากสะอาดจริงความสะอาดต้องยกให้เขาสิบเต็มสิบเอ็ดเลยแล้วกันสะอาดเกินประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับภายนอกเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าไปครับอ่ามาส่วนด้านในกันบ้างครับผมนะรถใหญ่ก็ต้องเริ่มจากด้านหลังก่อนแล้วกันถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบายนะเนื่องจากเป็นรถ เอ็ม พี วี นั่งสบายแล้วที่พะโคงพะแขนนี่เดินทางไกลบอกเลยว่าไม่เมื่อยไม่เหนื่อยแน่นอนและไม่ต้องกลัวเมารถเพราะว่านี่เห็นไหมคุณลูกค้ากระจกบานใหญ่เดินทางไกลไม่ต้องกลัวเมาลงเมารถนี่วิสัยทัศน์ขนาดนี้นะนั่งสบายแล้วข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนด้วยลูกค้านี่แอร์ดิจิตอลปรับแรงลมได้ตามปกติเห็นไหมตรงนี้ก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้อีกสองจุดด้วยนี่สำหรับใครต้องการชาร์จที่เราทรงโทรศัพท์ก็ว่ากันไปและคันนี้บอกเลยเรื่องความสะอาดนี่ต้องยกให้เขาจริงดูอย่างดูเบาะเนี่ยนะไม่มีช้ำเลยตะคงตะเข็บถ้าคนใช้งานมาเยอะตะเข็บตรงนี้ต้องล้มถูกไหมสวยงามครับลูกค้านะสภาพโดยรวมสมบูรณ์มากเต็มสิบให้สิบเอ็ดเหมือนกันและเบาะแถวหลังนี่ก็นั่งสบายนะลูกค้าลองดูจะนั่งให้ดูกันแป๊บหนึ่งที่พักแขนมีทุกที่นั่งนะและบอกเลยว่าใครที่ติดโทรศัพท์ต้องการชาร์จแบตด้านข้างมีครับผมฝั่งซ้ายสองจุดฝั่งขวามีเหมือนกันครับลูกค้าสองจุดจะอยู่ตรงนี้ส่วนเบาะแถวหลังก็พับอยู่นะอย่างที่บอกก็คือที่จะพับลง <laughs> ที่จะพับลงนะครับนะโอเคเราไปต่อข้างหน้าดีกว่าโอเคมาในต่อสำหรับห้องคนขับกันบ้างนะครับผมนะขึ้นมาก่อนเลยผมนะพวงมาลัยก็ตามสไตล์โตโยต้าเป็น multifunction เรียบร้อยฝั่งซ้ายเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงฝั่งขวาเป็น cruise control นั่นเองและไมล์เขานี่แสนห้าเท่านั้นนะฝากหน่อยฝากหน่อยโอเคนี่ลูกค้าแม่ไมล์แสนห้าครับผมไมล์แสนห้านะเออสวยงามสวยงามนะส่วนหน้าจอเขาเป็นจอ touch screen ได้นะครับผมนะจอเดิมๆตั้งแต่ศูนย์ป้ายแดงนะครับผมแม้จะเป็นรับสายเพิ่มทรงเพิ่มเสียงแอปพลิเคชันอะไรก็ตามแต่ใช้งานได้รวดเร็วทันใจแน่นอนและแอร์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับนี่ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับผมนะส่วนกล้องถอยหลังก็ชัดเจนนี่แทบจะ Full เอช ดี เลยก็ว่าได้โอเคส่วนเรื่องสภาพนะครับผมนะเรามาดูเรื่องสภาพดีกว่าเบาะข้างหน้านี่เห็นไหมแทบไม่มีคนนั่งเลยเนี่ยฮะมันใหม่มากนะครับภายในสวยขนาดนี้เราไปดูห้องเครื่องดีกว่าจะสวยขนาดไหนแต่รอแป๊บนึงนะจะพาไปมาดูห้องเครื่องกันต่อนะจ๊ะโอเคห้องเครื่องเขาก็จะแห้งๆเดิมๆเลยเห็นไหมสะอาดสะอ้านนะครับและอย่างที่บอกเลยย้ำเลยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจริงๆนี่น็อตแม่งไม่เคยขยับนะไล่มาเรื่อยตามโครงตามคานเห็นไหมทุกอย่างสวยๆแห้งๆเห็นไหมมาร์กดงมาร์กเดิมจากศูนย์ป้ายแดงอยู่ครบทุกจุดนี่มอกก็อยู่ครบอ่ะย้ำกันอีกทีแล้วกัน Toyota Majesty ปียี่สิบไมล์แสนห้าเมื่อก่อนแพงมากๆแต่วันนี้เหลือแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทและยางเปลี่ยนให้ใหม่ละยางปียี่สิบสี่ใช้ยาวๆไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ดอกเต็มๆนะครับผมนะใครต้องการดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดรีมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ